สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 30 เมษายน 2567 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับวันละ2คลิป2รอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้า 9:30 นกับหุ้นนิเคอิบ่ายคืออันนี้นะครับบ่ายโมงตรงนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับเมื่อรอบเช้านะครับ 9:30 นที่แล้วนะได้เฮได้กรีดกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะที่ได้เฮได้กรีดกันนะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ1คือตัวรองนะครับมา01นะครับส่วน25ก็คือตัวเน้นด้วยนะครับ2นะลูดวิ่งนะครับประมาณนี้นะส่วนคู่เจาะหายนะครับ25นะเพราะว่ามันไปไม่ถึง5นะเน้นที่2กับ3มา2นะครับประมาณนี้สูตรนี้สูตรใหม่นะครับเดินดีพอสมควรละทดลองมา เกือบ50 ปีแล้ว50 ปี มายังไม่ถึง3 ปีเลย สูตรนี้ใช้มา50 ปี50 ปีก็รวยแล้วล่ะประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับขอให้ทุกคนรวยๆนะคิดบวกเข้าไว้ครับคิดบวกเข้าไว้นะครับวันนี้มีอะไรบ้างมาชมกันเลยนะครับ มาชมกันเลยนะครับมีอะไรบ้างวันนี้นะครับ วันที่ 30 เมษายน 2567 นะครับนิเคอิบ่ายนะครับ890นะครับเน้นที่9กับ0นะครับรอง8นะถ้า8มาก็84 85 86 87นะถ้า9กับ0มาก็มาดูกันนะครับ94 94นะครับ04นะครับ95 05นะครับ96 06นะครับ9เอาไม่ใช่97นะครับ07นะครับตามนี้เลยนะครับชนชอบนะถ้า8มาก็ตามนั้นแหละครับจดเอาเลยครับทุกตัวทุกตัวเลยเอาไปไหนกันหมดล่ะไม่ตัวใหญ่แท้ ทำนี่พอละเนาะ เด่นบ่ายนะครับ890นะครับเน้นที่9กับ0นะ9กับ0นะครับ ส่วน8เป็นตัวรองนะครับถ้า8มาก็84 85 86 87นะครับ4 5 6 7นะครับมาวินกับ890นะครับประมาณนี้เอาอันนี้หายนี่ อันนี้หายตัวหนึ่งเดี๋ยวพิมพ์ให้ใหม่ต้องออกไปก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่9นะครับก็94 95 96นี่แหละนี่ นะครับ94 95 96นะครับประมาณนี้นะครับตก5นะครับตามนี้เลยนะครับนิเคอิบ่ายนะครับตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเดี๋ยวจะพิมพ์ให้ใหม่ 9 9 4 9 5เนาะ ตรงแล้วครบแล้วนะครับจดเอานะครับทุกตัวทุกตัวครับพบกันใหม่พรุ่งนี้แหละวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ขอให้ได้เฮได้กีดอีกนะครับมาเด้งๆบนล่างเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี โชคดีโชคดีนะครับเฮงๆๆนะครับตามนี้นะครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ